คุณมะพร้าวเอ็ดเผยใหญ่ เอ็ดกะทิมะแตง ของหวานติ ทรงนี้คือเอ็ดดุแถวะทรงนี้
กินของหวานดู
ขูดอันนี้เลยเดเบาเอ้ยแน่นอนเลยดิ
กินของหวานดู แล้วก็น้ำตาลขึ้นเลยยายอ่ะ
<laughs>
คือเรื่องมันซื้อมาแต่งมาละหวานกับ โอ้ยโอ้ไปเอากระโต๊ะมาให้ยายไป มันน้อยนี่มันเฮน่ะ
ค่อยๆขัน เอ๊ะห่อนี่ห่อเยอะห่อแต่ไม่ค่อยแต่ง
นี่เลยนี่เลย นี่ก็เตรียมไว้เลย เอา
อ๋อต้องเอาในมันออกก่อนดิ
โอ้ยก็เอาออกมากินได้นะ
อันนี้นะแตงจริงหรือแตงไทยแม่หรืออันเดียวกัน
แตงไทยนั่นแหละ อันเดียวกันนั่นแหละ
เออเราเอาไอ้นั่นมาทำได้ไหมอัน
อะไร
แคนตาลูป
แคนตาลูป
<laughs> มันแพงโพดว่า
โอ้ยมันแพงมันแพงทำไม่ได้
<laughs>
โอ้หมดไปเยอะหม้อหนึ่งเป็น ไป500 600 1,000นั่นแหละ ทำไม่ได้
ก็เลยต้องเป็นแตงจริงเนี่ย <laughs> แตงไทย
เออก็แตงไทยเราธรรมดานี่แหละ
จองมาอันรุ่นอันนี้มัน
มาที่อะไร
อันนี้สุมเจ้าพาเดเอพีเลยขั้นตอนนี้นะ
อันนี้นะ
อันน้ำกะทิ
อันน้ำกะทิเอสกะทิแดง
โอ้อันนี้นะคั้นน้ำกะทิบอก แต่กะทินี้ต้องเป็นกะทิสดเลยแมนบอก
แหน
เอาเป็นเพลอแม้ขั้นสมมติว่า
นี่ก็จะสุก
กะทิกระป๋องมีได้บอก
ได้อยู่
นี่แซ่บ
แต่ว่ามันมีหอม
เพราะว่าเจ้าจะเอาน้ำเสิร์ฟนี้เทก็
เอาตัวนี้เนาะยายเขาสิเอาน้ำตัวนี้ไปเทเพื่อกระคุไว้แต่ว่า
อันนี้นะเอสตอนน้อยๆบ่แม่
แม่เอ็นอันนี้ละ
เดี๋ยวเราจะพาเจ้าจะกระพูดแล้วเจ้าจะดีนี่นี่
ทีนี้กันไม่พอ
ยันน้ำมันน้อย นิดนึง
พอยัง
เออพอ
พอยัง
เอาเสื้อน้ำฮ้อน
แหมลูก
อ่านมันกะทิมันยังอ้อบ่ยาย
เสื้อน้ำร้อนแล้วเราก็เอ๊ะให้มันเย็นแล้วเราก็เอามาแต่งลงน้ำตาลลง
ต้มจนเดือดได้
โอ้ต้องเอสให้มันเยอะถ้าจะมันสิโละกับมาแต่งแมนบ่
แหม น้ำเย็นก่อนแล้วเราก็เอาน้ำตาลลงเกลือลง น้ำตาลลงแล้วเพิ่มเสื้อน้ำร้อน
น้ำตาลนี่ต้องเป็นน้ำตาลแนวเลยน้ำตาลทรายขาว
ใช่ไหม
สายแดงหรืออันน้ำตาลอันนั้นยังหอมเลย น้ำตาลปี๊บเฮาเมื่อนั้นน่ะยังอยู่ได้เนาะ
น้ำตาลปี๊บอ่ะ แห้งแล้ว
เฮาเอาไว้สิเลย
น้ำตาลปี๊บเจ้าบ่
เออ
อยู่รอนั้นเราเห็น
เมื่อนั้นน่ะเฮาเธอท่านได้หมดได้
เอาเสื้อน้ำตาลปี๊บก็ได้ที่แห้งหอมบ่
เออยังหอมเบิ่งกันละไปหาน้ำตาลปี๊บมาเสิร์ฟฮ้อนๆนี่มันเปิด
โอ้เยอะเด้เห็นแล้วกะมันฮ้อนเนาะ ตอนเฮาเสิร์ฟนี่เฮาเสิร์ฟอัน
กันไปหา
เย็นๆได้บ่น้ำแข็งเย็นๆ
ได้ น้ำแข็งกลับมาลงลอยเลย
อันนี้เขาเยอะอันห้าซื้อเขาอันนั้นจะซื้อให้มันสุก
เอาก็เลยต้องใส่น้ำฮ้อนบ่ยาย
เพราะว่าเขา แล้วก็ต้มน้ำกะทิน้ำ กะทิมันถึงออกครับ แล้วก็ได้น้ำตาลปี๊บรอ
หน่อยนึงไปพูด
แตงเดี๋ยวต้องเสื้อหนังออก เสื้อน้อยๆก็พอ
กองกะทิที่คันมีได้แต่แกงสมัยแต่เก่าเขาเสิร์ฟพี่เลอ
กระเทียมโม่
ผ้าขาวบ่
กระเทียมโม่
กระเทียมโม่ย
กะเต้โมยก็ได้บ่
กองกะทิกองมะพร้าว
โอ้อย่าเห็นเด้เนาะ
กระเทียมโม่ยแล้วคนเอายุ
เตียงว่ายุงมาบอกเลย
งมาโบกนะยายค่อยได้เอ็ดอยู่ ยุง
บ่
ยุงมา
มาโบก
เอากันคือเพอแต่
แล้วก็เรียกมาขั้น
อันผ้าหาว
มาขั้นก็เจ็บมือ
โอ้ไซส์กะเต้โมยก็ได้ติ
ว่า
อืม
เดี๋ยวปั้นอะไรมันเย็นแล้ว
ค่อยๆเอาลงโลดมันเป็นเม็ดน้ำตาลมันแห้ง
อันนี้นี่คือน้ำตาลปี๊บบ่ยายน้ำตาลปึกเนาะอืม
แม่น้ำตาลปี๊บ หอมหอมเนี่ยตัวนี้นะ อุ้ย
ว่านี่อัน เฮาละลายน้ำตาลปึกเซอร์ในกะทิเรียบร้อยแล้วนะ เฮาล่ะเอาไปเคี่ยวอีกบ่
นี่
มี
ถ้ามันเย็นแล้วก็กรองลงแล้วก็
พอเลยนะ
อืม
โอ้ถือว่า
กินเลยก็มันสุกแล้วนะ
เฮาอันต้มน้ำมาแล้วเฮาพอแล้ว
อืมกะทิมันสุกแล้วแม่น
โอ้ กันก็มีฮู้แล้วเนาะ
จะล้างมือมาฟันนี่มันเย็นกัน
ลุ้นกันกันเซอร์แต่กะทิกระป๋องเนาะอันนี้เคย
กะทิมันหอม
<laughs>
กะทิสดมันกะทิเฮาอ่อน
มันแซ่บกะทิสดน่ะ
มะพร้าวมันแซ่บก็เดียวได้
แต่ว่าซุมื้อนี้คนมักง่ายล่ะเอากะทิกระป๋องกะทิโคตร
อืม อืม
แต่ว่ารุ่นยายนี่น่ะ เขาบ่มักง่ายเนาะเขา
ลุ้นเด้อติ อืม
ก็เอ็ดแบบ
มะพร้าวก็หลายแต่ก็เอานำมะพร้าวไปอึด
เอ็ดที่เคยเอ็ด แต่เก่าเขาเคยเอ็ด
เอาปลูกมะพร้าวอยู่
อืม
แนวนี้
แจหันยายปลูกตัว
เขามีอันมักง่ายคือคนซุมื้อนี้
โหมันก็โดนไม่เห็นมัน
โอ้กะทิล้นๆ หอมก็หอม
เจ็บมือออกมาเลย
คั้นบ่ยายบัดนี้
เอาเลย เอาโหมันก็ล้างมือแล้วมันร้อนได้
มามามาค่อยจะคั้น ล้างแล้วค่อยล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ร้อนได้มือจ้ะ
แต่ว่ายังร้อนๆอยู่ติ
โอ้ได้คั้นออกปานนั้นน่ะ
ค่อยๆค่อยๆเอาคั้นเอาโหมัน
โอ้ก็คั้นเอาน้ำหอมลง
บ่
นี่เห็นว่าน้ำหอม
อันกะทิอันนี้น่ะยายซื้อเกลือลงไปแล้วบ่
เสื้อละ
เสื้อหลายเฮาเลยสองยิบมือบ่
สองเสื้อยิบนึงเสื้อหลายแล้วมันเข้ม
อ๋อยิบหนึ่ง
เจ้าปั้นเอาเท่าละน้อยกลับมาที่ไม่นี่เลยมันยังบ่
อืม
ล้นเออนั่นแหละคือปั้นแล้วแล้วมัน เอาน้ำหอมลง
โอ้กะทิมันลงหมดแล้วเอาโละแล้ว แต่ว่าผ้าเดียวยกสูงคักเนาะย่านเขาเหลียวบ่เห็นเนาะ ยกจะต้มหัวต้มหาง
เอามันยกขึ้นมันยกสูงขึ้นสูงขึ้นแบบ เอาอยู่เมื่อโอย่างเมื่อน้ำมันก็เลยเอ็ดข้าวเท้าที่
เอาเจ้าบ่ทันได้เมื่อซั่น
หมดแล้ว
เจ้าอยู่ไส
เขาก็นอนอยู่นี่
โอ้ยข้อยก็เบิ่งหนังแล้วเนาะ
สเลย
ฮ้อนก็ได้
โอ้เรียบร้อยบ่บัดนี้ เย็นเอาเลยบัดนี้
นั่นนี่ก็เอามาแตงมาลงมันเย็น
มะแตงนี่ต้องฝานไว้มองเย็นซะก่อน กันก็ไปล้างมือก่อนกันคั้นกะทิแล้ว
ปกตินะคันสิเซออย่างอื่นเซอได้อีอยู่บ่แม่นอกจากมะแตงแล้ว
ก็ซื้อได้อีกอยู่ได้คันเฮาบ่ซื้อ
เห็นเจ้าเซอข้าวละสองบ่ตะเก้านะ
แม่น
ข้าวสักครู่เสื้อนั้น
ข้าวละสองสะคู่โกนสะคู่เอ็ดนะแซ่บ
โอ้ข้าวของไปซื้อสักครู่มา
กะทิแตงไอ้โกนเสื้อเอาโกนสะคู่มาผสมมันนะสิแซ่บ
โอ้แต่ว่าคันมีแต่มะแตงก็ว่าแต่มะแตงมันหอมมันก็แซ่บละมา
เออก็แซ่บอยู่อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่าคันเที่ยวแซ่บคักนะ
อืม
มีสิงคโปร์มีสาคู
เอาไม่กิน
ครับ
โอ้นี่นะเรียบร้อยบ่นี่นะ
นะกะทิแตง
อืม
กะทิแตงไทย
เสิร์ฟน้ำแข็งลงไปเย็นๆพอดีแซ่บเนาะ
แม่น กะทิแตง